สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้องชาวลาวทุกคน วันนี้มาเปิดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าลาว-จีน ซึ่งเริ่มต้น 118 บาท จนถึงแพงที่สุด 1,645 บาท เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 วิทยุสากลแห่งประเทศจีน รายงานว่าค่าตั๋วโดยสารรถไฟลาว-จีนออกมาแล้ว รวมถึงค่าขนส่งสินค้าโดยคิดตามระยะทาง ตั้งแต่สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงสถานีบ่อเต็น รวมถึงชั้นที่นั่งและชั้นความเร็วรถไฟ ค่าตั๋วถูกที่สุดอยู่ที่ 38,000 กีบ ในอัตราแลกเปลี่ยน 1 บาทเท่ากับ 311 กีบ อัตราแลกเปลี่ยน ณ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 ก็คิดเป็นประมาณ 118 บาท และแพงที่สุด 529,000 กีบ หรือประมาณ 1,645 บาท สำหรับตัวอย่างอัตราค่าโดยสารจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงบ่อเต็น ระยะทาง 406 กิโลเมตร ค่าตั๋วชั้น 1 ราคา 529,000 กีบ หรือ 1,645 บาท ค่าตั๋วชั้น 2 ราคา 333,000 กีบ หรือ 1,035 บาท และชั้นธรรมดา 238,000 กีบ หรือ 740 บาท สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงวังเวียงระยะทาง 123 กิโลเมตร ค่าตั๋วชั้น 1 ราคา 164,000 กีบ หรือ 510 บาท ตั๋วชั้น 2 ราคา 103,000 กีบ หรือ 320 บาท และชั้นธรรมดา 74,000 กีบ หรือ 230 บาท และจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงหลวงพระบาง ระยะทาง 239 กิโลเมตร ค่าตั๋วชั้น 1 ราคา 313,000 กีบ หรือประมาณ 973 บาท ตั๋วชั้น 2 ราคา 198,000 กีบ หรือ 615 บาท และชั้นธรรมดา 140,000 กีบ หรือ 435 บาท ขณะเดียวกันสำนักข่าวสารประเทศลาว เผยแพร่คลิปวิดีโอสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับความพร้อมการเปิดตัวรถไฟลาว-จีน ในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ ตรงกับวันชาติลาว และเปิดเดินขบวนรถเที่ยวแรกในวันที่ 3 ธันวาคม ซึ่งขณะนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความพร้อมสมบูรณ์แล้ว นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอัตราค่าโดยสาร แจ้งความคืบหน้าให้พี่น้องชาวลาว และผู้ที่สนใจได้รับฟังข้อมูลโดยทั่วถึงกัน ขอบพระคุณนะครับที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ